คือ เอ่อแม่เขาให้ค่าเทอมหนูให้ไปเรียนนะใช่ไหมล่ะ หนูไม่ไปไงให้ไปเสียค่าเทอมหนูติดผู้ชายหนูหนีตามผู้ชายไปฉะเชิงเทรา <laughs> กระเทย ยำแม่งใช้มะนาวปลอมเดียวหนูใช้มะนาวขวดขวดละยี่สิบบาทก็ตอนแรกไม่รู้ว่าก็ขายก็เอาอยากได้กำไรเยอะๆไง
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type two คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีกับรายการสู้หรือถอยนะครับ วันนี้เรามี เรียกว่าอดีต เน็ตไอดอลหรือว่าตอนนี้เธอก็ยังดังอยู่นะครับ แต่มีช่วงชีวิตหนึ่งที่คนเขาล่ำลือว่าเธอเนี่ยตกอับ ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักกันในฐานะที่เป็นต้นตำรับเป็นผู้ผู้ที่บุกเบิกความเอ่ออาหารประเภทยำทั้งหลายนะครับ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณเบียร์คนละยำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบียร์ปากจัดได้เลยนะด่าพี่ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เอาจริงๆเลยนะพี่
เออ
คนอาจจะมองว่าหนูเป็นคนปากจัดนะจริงๆแล้วหนูไม่ได้ปากจัดค่ะ
เออเหรอดูพูดเพราะ
จริงๆหนูเป็นคนพูดเนี่ยพูดแบบโดยแบบเนี้ยประมาณหนึ่งหนูไม่ได้หนูไม่ได้ปากจัดหนูจะปากจัดต่อเมื่อใครมาด่าหนูหรือใครมาว่าหนูอะไรเงี้ยหนูถึงจะด่าค่ะถ้าถามว่าถ้าเราคุยหนูคุยสนทนาเงี้ยหนูจะไปปากจัดกับพี่ทำไมอ่ะอืม
อ๋อ เอออ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนเริ่มก่อน
ใช่หนูไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแต่ถ้าเกิดใครเริ่มก่อนหนูด่าไฟแลบเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะพยายามระวังไม่เริ่มก่อนนะ
<laughs>
<laughs> พี่เราถามเบียร์ก่อน เบียร์ รู้ตัวว่าเป็นกระเทยเนี่ย ตั้งแต่เมื่ออายุเท่าไหร่
อุ้ยเด็กเลยเด็กเด็กเลยพี่ขาเบนจะต้องบอกว่า อ่าในชีวิตในวัยเด็กนะเท่าที่หนูจำความได้เนี่ยพอโตมาแล้วหนูจะเห็นอัลบั้มรูป มันมีรูปอยู่รูปสองสามรูปนี่แหละ อ่าตอนเด็กๆหนูจะถ่ายรูปในในทะเลอ่ะเป็นโพสท่าถ่ายรูปแบบผู้หญิงเลยสมัยนั้นแม่เก็บรูปไว้ซึ่งหนูยังจำไม่ได้ว่าหนูอ่ะ
อืม เออ
มีรูปแบบนี้ได้ยังไงคือเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเด็กน้อยเลยเป็นกระเทยแบบรู้ตัวเลยว่าโตขึ้นมาจะต้องเป็นแบบ เป็นเจเบีย
จะต้องเป็นเจ๊เบียร์
ใช่
ความฝันของกระเทยส่วนใหญ่อยากจะเป็นนางสาวไทย
อ่ะฮะ
มิสแกรนด์ตอนนั้นอยากเป็นนางนางงามมะ
อยากเป็นนางแบบ
อยากเป็นนางแบบทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าด้วยความเราผอมมั้งเราอยากเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนเรียนหนังสือถึงชั้นไหนอ่ะ
เรียนหนังสืออยู่แค่มสามค่ะกำลังต่อปวจบมสามแต่ต่อปวชไม่จบค่ะ
ไม่จบเพราะว่า
ติดผู้ชาย
ติดผู้ชาย
<laughs>
เล่าเลยติดยังไงคนอยากรู้เล่ามา
ติดผู้ชายคือ เอ่อแม่เขาให้ค่าเทอมหนูให้ไปเรียนนะใช่ไหมล่ะ หนูไม่ไปไงให้ไปเสียค่าเทอมหนูติดผู้ชายหนูหนีตามผู้ชายไปฉะเชิงเทราแม่ <laughs> กระเทย
ดีผู้ชายไปฉะเชิงเทราค่าเทอมอยู่ไหน
ผู้ชายแล้ว
ให้ผู้ชายไปแล้ว
หนูติดผู้ชายตั้งแต่เด็กเลยครับผู้ชม
น้องเบียร์ระยำตั้งแต่เด็กเลยนะพี่จะพูดตรงๆ
ระยำแต่เด็กเลยแม่จริงๆหนูระยำแต่เด็กเลยครับ
เอาเงินให้ผู้ชายไปแล้วหนีไปหนีไปกับผู้ชายไปฉะเชิงเทราไปทำอะไร
ก็ไปอยู่บ้านเขา
ไปอยู่บ้านเขาแล้วพ่อแม่เขาอะ
ไปอยู่บ้านผู้ชายไปอยู่บ้านผู้ชายก่อนเออช่างมันเถอะตรงนั้นอ่ะ
แล้ว
<laughs> หนูเขิน
ไม่ต้องเขินเล่ามา
<laughs> แล้วก็เลิกกันค่ะเพราะแม่เขาก็รับเราไม่ได้ไง
อ๋อแม่รับไม่ได้
อืมที่มีลูกเป็นกระเทยหัวโปกแล้วกระเทยหัวโปกอ่ะเราเป็นกระเทยหัวโปกไหม
อืม เออแม่ผู้ชายรับไม่ได้
<laughs> เออ
แล้วเขาก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเลิกกัน
เราก็เลยเราก็เลยกลับมา
กลับมาอยู่กับแม่กับพ่อแม่เรา
เรากลับมาหาน้ากลับมาหาน้าที่ศาลายาที่นครปฐมแล้วสักพักก็กลับบ้าน
เออ
ก็ไม่ได้แต่นับจากนั้นก็ไม่ได้เรียนเลย
ไม่ได้เรียนเลยแล้ว
ก็ทำงานสถานทำงานกลางคืนมาตลอด
ทำอะไรงานแรกที่ทำ
เป็นกะลี <laughs> เป็นสมัยนี้
เคยเล่าใครฟังมะ
เล่าให้เยอะฟังเล่าให้ฟังเยอะเหมือนกันเคยรายการเคยไปรายการพี่บุ๋มนะก็เคยแต่ว่าไม่ได้เล่าละเอียดแบบนี้
งานด้วยก่อนงานแรกที่ทำเป็นเป็นโสเภณี
<laughs> ใช่
ทำไมถึงทำอ่ะ
แม่หนูชอบมั้ง กระเท
ชอบ
ยน่ะกระเทยก็ชอบทำงานกลางคืนเชื่อหนูเถอะ
ก็เธอชอบงานกลางคืนเพราะฉะนั้นไม่มีงานอะไรสบายไปกว่าการเป็นโสเภณี
เออ มันก็คงจะสนุกดีแม่ตอนนั้นครั้งแรกในชีวิตเลยคือไปทำงานอยู่ที่ด่านนอกที่สงขลาที่ด่านมาเลสมัยนู้นเลยยังเป็นกระเทยผมซอยสั้นอยู่
อืม
ก็ไปทำงานย้อนระดับพักสักพักหนึ่ง ก็เลิศอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าเบียร์เนี่ยเบียร์บอกว่าเบียร์เป็นโสเภณีแต่เบียร์บอกกับพี่นอกรอบว่าเบียร์เนี่ยเหมือนครูแพรวคือเบียร์เป็นลูก
ใช่
เอ้าแล้วกับผู้ชายเป็นไง
หนูก็ลุกเขาไง
เฮ้ย
ส่วนมากหนูจะเป็นอย่างนั้นแม่
ผู้ชายเนี่ยเขามา <laughs> เขามาออฟเบียร์ไปปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นผัวเบียร์เบียร์เป็นเป็นผัวเขาจริงเหรอ
เมียบอก <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วผู้ชายแล้วผู้ชายเขายอมเหรอ
เขาตั้งใจซื้อหนูไปเพราะแบบสิ่งนี้เลย
เขารู้เหรอว่าหนูเป็นลูก
เขารู้
เขารู้
แล้วก็คุยกันอะไรกันไม่ว่าตอนไม่ว่าตอนที่หนูจะทำงานที่ด่านนอกหรือหนูจะทำงานที่สุขุมวิท
อืม
ลูกค้าเขามาถามเขามาดีลกับเราเขาต้องรู้เลยว่าคุณสามารถไปทำอย่างนี้ผมได้ไหมคุณอย่างนี้ทำได้ไหม
ไปเอาเขา เอาลูกค้ารู้มาก่อน
<laughs> ใช่แม่
หนูก็เลยเป็นสามีของผู้ชายของแขก
ใช่หนูเป็นส่วนส่วนใหญ่หนูจะเป็นแบบนั้น
แล้วทำไมหนูถึงเป็นลูกอ่ะเอาพี่พูดแบบถามแบบคำถามแบบอย่าว่ากันนะ
และแม่ต้องถามไอ้พวกพวกพวกแขกนะทำไมต้องจะให้ทำให้หนูหนูทำอย่างนั้น
แขกพวกนั้นเป็นคนไทยปะหรือ
<laughs> เป็นต่างชาติ
เป็นชาติเลยมะส่วนใหญ่อะ
เป็นฝรั่งส่วนมากจะเป็นฝรั่งเป็นคนถ้าถ้าไปอยู่ตอนอยู่ใต้ถ้าไปอยู่ใต้ก็จะเป็นพวกแขกมาเลแต่แต่พอมาอยู่กรุงเทพก็จะเป็นพวกฝรั่ง
พวกแขกอืมอืม แล้วหนูทำที่สงขลาเนี่ยนานมะ
ไม่ก็สักพักหนึ่งค่ะแต่แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับกรุงเทพมากกว่า
แล้วจากนั้นก็อัพไปอัพตัวเอง
มา
มาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่ที่สุขุมวิท
สุขุมวิทมาอยู่ที่นานาค่ะ
อู้
หนูอยู่นานา
ดูแต่ได้ดีไหมตอนนั้นอะ
ก็ดีค่ะตอนนั้น ตอนนั้นก็ทำโอเคอยู่มัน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 มาตอน ไม่เลิศตอนที่ว่ามันมีม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะ
โอ
พอมัน้มีม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองมันก็เลยกระจัดกระจายคนท่องเที่ยวก็เลยไม่มากันนักต่างต่างชาติก็เลยไม่ค่อยมากันทีนี้กระเทยก็
อืม
กลับบ้าน
โอ้
<coughs> เบียร์ก็เลยกลับมา <coughs> ทีนี้ก็ไปเลยทำงาน เป็นเด็กเสิร์ฟที่เพชรบุรี
โอ้ย้ายหลายจังหวัดตอนที่อยู่ที่สุขุมวิทเนี่ยค่าตัวของเบียร์เท่าไหร่อ่ะ
ก็ปกติ สองพันมั่งสามพันเคยไปมากสุดก็มากสุดก็คือไปทั้งคืนไปกับแขกเนี่ยก็ได้หมื่นห้า
รายได้ดีเนอะก็เดือนนึงก็เป็นแสนเนอะ
เออไม่เหลือแม่เที่ยวกระเทยเที่ยวฉ่ำ กระเทยเที่ยวฉ่ำมากมันกระเทยเหมือนเรายังเป็นเด็กอยู่เข้าใจไหมเรายังเป็นเด็กแล้วก็คือว่าหลายอย่างอุ้ยเป็นเรื่องเรื่องผู้ชายกินเหล้าเมายานู่นนั่นนี่ฉ่ำซื้อเสื้อผ้าฉ่ำมาก
อืม พี่ถามหน่อยสิหนูบอกว่าหนูเป็นผัวของแขกเนี่ยหนูเคยเป็นเมียมาหรือส่วนใหญ่
หนูก็เป็น
อ๋อเป็นเมียด้วยเป็นผัวด้วยอ๋อสลับกันไป สลับกันไป
ใช่
เงินที่ได้จากแขกก็มาซื้อผู้ชาย
ไม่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 ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อไม่ซื้อ
อ๋อแล้วเงินไปทำอะไรเงินที่ได้มา
ไม่ซื้อ ก็กินเหล้าเมายาไปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างละเลงมันมันมันบอกจะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะ
กินเหล้า เล่นยาด้วยมาตอนนั้นนะ
เล่น
เล่นด้วยอีก
เล่นค่ะเล่นเล่นหมดชีวิตหนูผ่านมาหมดเล่นหมดแขกออฟไปเพื่อเล่นยาโดยเฉพาะก็มี
หนูไม่กลัวว่าชีวิตหนูจะพังเหรอเพราะว่ามันมันทุกอย่างเลยอะหนูเล่นทุกอย่าง
ชีวิตชีวิตหนูผ่านมาเยอะแล้วไงพอถึงถึงที่หนูมานั่งตรงนี้ได้หนูรู้สึกว่าหนูชิลมาก
อืม อืม
เพราะชีวิตหนูมันผ่านจุดแบบดำดิ่งลึกไปหมดอะไรที่ไม่มันหนูผ่านมาหมดหนูหนูหนู สัมผัสมาหมดไงเลยรู้สึกว่าไม่ได้อะไรมากมายเพราะเราผ่านหมดแล้วไง
ตอนที่ไปขายบริการที่สุขุมวิทนานาเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆมั่งจากกับลูกค้าเนี่ย เล่ามาพี่เชื่อว่าจะต้องมีอะไรที่ลึกพิสดารแปลกแหวกแนวแน่นอน
แม่ ก็จะมีมีมีครั้งหนึ่งก็เป็นแขกอาหรับอะแขกอาหรับเป็นแขกเหมือน
คือ
แขกอินเดียแขกอะไรประมาณเนี้ยเขาออฟเราไปแต่เขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกันแล้วนะออฟไปให้เราเต้นอยู่เต้นเพลงอินเดียให้ดูอะใส่ชุดสาลีแล้วก็เต้นให้ดูแค่นั้นเราก็ได้ตังค์กลับบ้านแค่นั้นจริงคือไปเมาเหล้ายาเมาเหล้าเมาเหล้าเมายากับเขาแล้วก็ไปเต้นอินเดียให้เขาดูแค่นั้นจริงๆ
เออเหรอ ซึ่งเบียร์เต้นได้อยู่แล้ว
เราก็เต้นไม่ถูก <laughs> เราก็เต้นไม่ถูกแต่กระเทยอยากได้ตังค์ก็ต้องทำไงยี่ดอก
อ๋อ
ก็อยากได้ตังค์ก็ต้องทำไปเป็นเป็นบ้าเป็นโบอย่างเงี้ยแหละ
ตอนนั้นเงินทองก็ฟู่ฟ้าเนอะ
ก็ฟู่ฟ้าค่ะก็พอก็พอได้ ตามภาษาของเราอ่ะอืม
แล้วหลังจากที่มีกีฬาสีเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยต่างชาติไม่มาแล้วเราก็ไปอยู่เพชรบุรีไป
ใช่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
เอารายได้ก็ต้องแบบห่างกันมากเลยสิ
ไม่รู้สิตอนนั้นตอนนั้นเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเราเราไม่ได้ซีเรียสอ่ะ
ขายตัวได้มะที่เพชรบุรีอะ
ไม่มันเป็นคนไทยเป็นเป็นร้านอาหารเด็กเสิร์ฟแต่ไปอยู่เพชรบุรีหนูชื่อฝ้าย
อยู่ฝ้าย
ชื่อปุยฝ้าย
แล้วตอนอยู่สุขุมวิทชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเบียร์นี่แหละ
อ๋อชื่อเบียร์เหรอ
ชื่อเบียร์นี่แหละแต่พออยู่เพชรบุรีชื่อฝ้าย
อืม
ทุกคนจะรู้ในนามว่าหนูทำงานอยู่ที่นั่นจะชื่อฝ้ายทุกคนจะเรียกพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายตลอดเลย
อืม อืม
จะไม่มีใครรู้ชื่อว่าเบียร์อุ้ยอยู่นานอยู่นะ
อยู่กี่ปี
ทำงาน เด็กเสิร์ฟ นานอยู่หนูไม่รู้ว่ากี่ปีแต่นานเลยหนูหนูทำแต่ละที่หนูไม่เคยนับปีเลยนะเอาจริง
อยู่นานแล้วมีผัวที่นั่นมะมีเมียที่นั่นมะพี่ขอใช้ประโยคให้ถูกนะมีเมียที่นั่นไหม
ก็กินเรื่อย ก็กินเรื่อยกินเรื่อยกินเรื่อยกินเปื่อยก็ได้กินแต่อยู่เพชรบุรีได้กินบ่อยนะ
กินผู้ชาย
ฉ่ำมากผู้ชายผู้ชายเพชรบุรีคือผู้ชายที่ฉ่ำ
ซึ่งหนูก็เป็นเป็นสามีของ
ไม่ไม่ไม่ก็มีบ้างบางครั้งบางคราว
มันก็เป็นภรรยาและเป็นสามีของชาวเพชรบุรีด้วย
ใช่
ใช่พี่ถามหน่อยหน่อยสิดูกินกระเทยเพชรบุรีด้วยมะ
แม่หนูไม่กิน
<laughs> คือไม่กินกระเทยด้วยกันใช่ไหมพี่ต้องพูดผู้ว่าผู้ชมหลายคนอาจจะอาจจะสงสัยไงบางคนก็ไม่เข้าใจกระเทยด้วยกันไม่กินกันนะไม่กินกันโอเค
ไม่กินก็ให้กินข้างๆเป็นเพื่อนกันในเพชรบุรีเยอะ
แล้วชีวิตหลังจากอยู่เพชรบุรีไงต่อ
ก็กลับมาอยู่ประจวบ
อืม
แล้วที่กลับมาอยู่ประจวบปุ๊บก็ไปทำงานเป็น ทำงานโรงแรมที่เกาะหลีเป๊ะ
อืมที่สวยนะเนี่ย
ไปทำงานที่เกาะหลีเป๊ะอยู่ที่บันดายารีสอร์ทนะคะไปทำอยู่สักพักหนึ่งก็กลับมาอยู่ประจวบ อ่ากลับมาอยู่กับก็ได้แฟนพอได้แฟนก็กลับมาอยู่กันก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มขายยำนี่แหละ เริ่มขายยำกลับมาเริ่มขายยำกันแล้วทีนี้ก็เลิกกับเขาไป ทีนี้ก็เอากระเทยมาทำงานชื่อพี่ซันมาทำนี่ก็เริ่มดังด้วยกันก็ยังไม่ดังเท่าไหร่หรอกทีนี้พอพี่ซันออกไปปุ๊บเอาประกบเข้ามามาถูสู่ยุคของประกบ
อืม
มาสู่ยุคของประกบปุ๊บ ก็เริ่มกันมีมีคนรู้จักตอนนั้นหนูก็เริ่มดังพอประมาณนึงแล้วเอาประกบมาทีนี้ก็เริ่ม บึ้มขึ้นมาอะไรเงี้ย
ตอนนั้นใช้ชื่อร้านว่า
ก็เจ๊เบียร์คนละยำเลย
เจ๊เบียร์คนละยำพี่ถามหน่อยสิว่าสูตรในการที่ทำยำเนี่ยเบียร์เอามาจากไหน
จริงๆมันไม่ได้มีสูตรอะไรหรอกพี่นุ้ไม่มีเลยจริงๆมันอยู่ที่เราตักมากกว่าค่ะตรงนั้นนะที่ดังได้ดังเพราะกระแสแท้ๆเลยดังเพราะกระแสแท้ๆดูหนูหนูพอมาหนูมาอยู่ตรงเนี้ยหนูมานั่งตรงเนี้ยหนูคิดแล้วว่าตรงนั้นมันเป็นกระแสมันไม่ใช่รสชาติอร่อย หรืออะไรหรอกนะพี่เชื่อไหมว่าเวลาเรารักใครสักคนน่ะณตอนนั้นน่ะณตอนนั้นณขณะนั้นถ้าเรารักใครสักคนต่อให้เขาจะผิดพลาดเขายำเปรี้ยวไปนิดเขายำเผ็ดไปนิดเขายำหวานไปนิดพี่ว่าอร่อยไหม
อืม อร่อยก็เรารักกันเราชอบอ่ะ
เพราะเรารักเขาเหมือนเรารักที่เกย์คนหนึ่งเนี่ยต่อให้วันนี้แต่งหน้าคิ้วเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งร้องไม่เพอแต่กูก็กูก็รักเขาเพราะกูรักเขา
อืม อืม อืม
เพราะตอนนั้นคนรักเบียร์เยอะ
อืม
ต่อให้เบียร์ทำผิดพลาดทำช่วยอะไรขนาดไหนใส่ใช้ยำแม่งใช้มะนาวปลอมเดียว คนก็บอกอร่อยมากเลยค่ะยำเจเบียร์เพราะคนรักเจเบียร์
อย่าบอกว่าใช้ปัญหาปลอมนะตอนนั้น
จริงหนูไม่ตอแหลหนูจะตอแหลทำไมหนูไม่ชอบตอแหลหนูใช้มะนาวขวดขวดละยี่สิบบาทมาขายได้
แล้วทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าก็ขายก็เอาอยากได้กำไรเยอะๆ
<laughs> เออสิ่งหนึ่งคือเบียร์เป็นคนที่ยอมรับความจริงเนาะ
เออหนูยอมรับความจริงหนูจะมาตอแหลทำไมน้ำน้ำมะนาวขวดละยี่สิบบาทแม่หนูยำแม่แล้วพริกพริกแห้งเอาแช่น้ำแล้วมาปั่นมาปั่นให้ละเอียดอะ ได้กำไรเท่าไหร่หนูขายยำได้มันเป็นแสนนะ
ใครจานเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
แพงสุดของหนูก็สามร้อยห้าสิบ
หูสามร้อยสิบใส่อะไรมั้งอะ
ใส่รวมใส่ปูใส่นั่นใส่นี่ใส่แม่มทุกอย่าง
ได้ข่าวว่าเธอเป็นคนแรกเนี่ยในของเมืองไทยเนี่ยที่เอาอาหารทะเลสดๆกุ้งสดๆสั่งไปในยำจริงไหม
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะไอดอลของหนูเลยนะที่ทำให้หนูได้เปิดร้านยำคือร้านยำปูร้านยำปูม้าสุดแซ่บที่ห้วยขวาง
โอ
นั่นคือ้ไอดอลของหนูเลยไอดอลที่ทำให้หนูได้ขายยำ จริงๆแล้วละยำยำปูสดยำสดมันมีมาตั้งนานแล้วมันมีหลายคนแล้วมันไม่ใช่ว่าหนูละเจ้าแรก แต่หนูกล้าพูดเลยหนูเป็นเจ้าแรกที่ใส่ยำใส่น้ำปลาร้า หนูกล้าพูดเลย ยำเจ้าแรกที่ใส่น้ำปลาร้าคือหนู
อืม
คือหนูแต่ถามยำที่ใส่ข้าวโพดฝานเฉือนออกมานั่นคือหนู อันนั้นหนูกล้าพูดได้เต็มปากเลยแต่จริงๆยำทุกที่มันมีอยู่แล้วมันมีของเขาอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าหนูทำให้กระแสยำมันรู้สึก สนุกสนานขึ้น มีอะไรอะไรขึ้นนะทำให้กระเทยมีอาชีพมากขึ้นอันนี้หนูภูมิใจแล้วหนูดีใจมากเลยนะฮะทำให้กระเทยมีอาชีพเนี่ย
เพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้ถ้าพูดถึงยำเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของกระเทยยำดังๆประเทศไทยแต่ละที่เนี่ยเจ้าของเป็นกระเทยทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ after ยำเอยอะไรเอยเห็นไหมก็เป็นกระเทยนั้นดุดดิวเห็นไหมล่ะดุดดิวยังเคยซื้อยำหนูกินเลยใช่ไหมล่ะดุด
เออ เหรอเจ้าของ
ใช่ดุดดิวสมัยก่อนยังไม่ได้เปิดขายยำดุดดิวยังซื้อยำหนูไปกินเลยแล้วก็ไลฟ์สด กินด้วยหนูยังจำได้เลยดุดดิวเอยลูกปัดอาคาซ่าเอยใครเงี้ยเบลนันทิตาเอยก็ยังมาซื้อยำหนูกิน อุ้ยหลายคนเอมมี่รัชดา
อืม
คนดังๆทั้งนั้นใช่ไหมล่ะที่มากินนั่นน่ะ
ตอนนั้นหนูขายยำอยู่ที่จังหวัดประจวบที่เดียว
ใช่ค่ะ
แต่ดังไปทั่วโซเชียลไปหมดเลย
ใช่ก็มีรับพงรับหิ้วหนูก็พังอุ้ยพังวุ่นวายไปหมด
ทำไมเบียร์ถึงเอาน้ำปลาร้ามาใส่ในยำ อะไรที่ทำให้เกิดความคิดนั้นเกิดขึ้น
ช่วงนั้นหนูเมาหนูกินเหล้าแล้วเมาพี่เคยเมาไหมเราตื่นขึ้นมากูอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆอ่ะ
เออเออมันเปรี้ยวปากเออ
เออมันเปรี้ยวปากมันเปรี้ยวปากหนูเป็นอย่างนั้นเลยสไตล์นั้นเลยแล้วตอนนั้นต้องขายของหนูเมาชิบหายเลยพอตื่นมาเฮ้ยกูทำไงวะอีดอกกูทำให้มันส่วงดีวะ ยำยำก็เหมือนว่าเอาปลาร้าไปใส่หุ้ยอีดอกอร่อยว่ะ
อืม
อร่อยหุ้ยอร่อยบอกลูกค้าก็เลยไปบอกลูกค้าว่าลูกค้าลองกินแบบนี้สิมันจะอร่อยด้วยนี่งั้นนับแต่นั้นก็คือขายยำใส่น้ำปลาร้ามาตลอดเลย มันเกิดจากการที่ว่าเรา เราเมาค้างแล้วเราคืออยากแดกอะไรที่มันแบบ ถึงๆอ่ะพอเอายำใส่น้ำปลาร้าหุ้ยอีดอกอร่อย ก็ขายเริ่มต้นขายยำน้ำปลาร้าแบบนั้นตลอดมาเลยตลอดเลย
เขาขายดิบขายดีจนกระทั่งมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาทำไมอยู่ๆมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาคนที่ชื่อกบเนี่ยลูกน้องเนี่ยเล่าให้ฟังสิ
ก็มีปัญหากันมีปัญหากัน จริงๆก็ไม่อยากจะเล่าลึกแล้วนะก็คือ
เอาไม่ต้องลึกอะเอาคร่าวๆ
ก็คือมีปัญหากันก็แยกกันไป
เขาก็ไปทำเขาเอง
ใช่เขาไปทำของเขา
แล้วเธออะแล้วร้านของเธอก็เบียร์ก็ทำต่อ
หนูก็อยู่ของหนูใช่หนูเราก็ต้องยืนให้ได้ของเราใช่ไหมล่ะคะเราก็ต้องยืนให้ได้ของเราคือทุกคนน่ะมันมันมันต้องยืนมันต้องยืนให้ได้กบก็แยกไปมีของกบเบียร์ก็มีของเบียร์เหมือนเงี้ยอืม
อืม
ใครใคร ใครจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้นะก็แล้วแต่ตัวเองเลยอย่างเงี้ย
แล้วกลับกับกบตอนนี้เป็นไงมั่ง
คุยกันค่ะคุยกันค่ะคุยดีแล้ว
กลับมาคืนดีกันแล้ว
เขาคุยค่ะหนูหนูให้โอกาสเพื่อนเสมอค่ะ หนูให้โอกาสเพื่อนเสมอทุกวันตอนที่ว่ากบลำบากแล้วเขาก็ทักมาหาหนู
อืม
ก็คุยดีว่าจะพาประกบมาเลี้ยงช้างจะพาประกบมาเต้นขายอาหารช้างก็คุยกันทุกคนในโซเชียลน่าจะรู้นะเพราะว่าเบียร์คุยอะเบียร์เบียร์เป็นคนคุยเบียร์เป็นคนเบียร์คิดว่าเบียร์เป็นคนเปิดเผยนะเบียร์เป็นคนไม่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 ตอแหลนะ
อืมอืม
อืมคือเบียร์ก็ทักหาประกบว่าตอนนั้นประกบเขาก็ไม่มีงานอะไรใช่ไหมล่ะเบียร์ก็จะพาประกบมาเต้นขายอาหารช้าง ประกบเขาก็โอเคแต่ตอนช่วงนั้นอ่ะหนูอะติดขายยำออกงานอีเวนต์นี่ไงหนูติดขายยำที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็พอมาปุ๊บก็มาขายยำที่ลพบุรีกับน้องนี่อีกก็เลยยังไม่มีเวลาว่างที่ให้ประกบมาเต้น บวกกับช่วงนี้ประกบมีเขามี เอฟ ซี ใจดีที่แบบเหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเห็นประกบบอกเบียร์นะว่า เอฟ ซี เขาให้ยืมเงินลงทุนไปก่อนแล้วขายยำที่ระนองเบียร์ก็เลยโอเคงั้นกบขายยำไปก่อนเลยก็ได้กบขายยำไปก่อนเลย ถ้าเกิดไม่สะดวกมาเต้นช้างกับฉันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่ป้ากบเนี่ยออกจากเบียร์ไปเนี่ยเบียร์ก็ขายยำของเบียร์ไปแล้วหลังจากชีวิตเบียร์เป็นไงมั่ง ต่อจากนั้นนะฮะ
ก็เป็นชีวิตของคนปกติเลยค่ะ ชีวิตของคนปกติเลยพี่ค่ะว่ามัน มันก็มีขึ้นมีลงปกติอ่ะแต่ชีวิตของเบียร์มันไม่มีมัน มันไม่มีคำว่าลงนะของเบียร์ก็เพราะชีวิตตั้งแต่ที่เบียร์เกิดมามันก็อยู่ติดดินติดเตี้ยต่ำเตี้ยเล่ดินมาตลอดอยู่แล้วว่าอืมมันมีช่วงหนึ่งในชีวิตเบียร์ที่ขึ้นสูงตอนดังแค่นั้นแหละแต่พอหล่นลงมาก็หล่นมาที่เดิม
แล้วรู้ไหมอะไรทำให้เบียร์หล่นลงมา
หนึ่งไปเล่นยาด้วยมั้ง
เบียร์เล่นยา
อ่า
แล้วการเล่นยาทำให้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเบียร์
โอ้หลายอย่างมันทำให้ชีวิตเบียร์มันพังมันทำสติเลอะเลือนนู่นนั่นนี่หลายอย่างพี่ต้องเคยมองพี่มองพี่มองเบียร์จากอะไรบ้างไหนลองลองรู้จักเป็นคนที่มองพูดได้พูดเลยพูดเลย หนูจะได้รู้ตัวเองว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเหมือนอาจจะมองไม่เห็น
ทีมงานบอกว่าเบียร์ปากจัดชอบด่าลูกค้า
เบียร์ไม่เคยด่าลูกค้าไปเรียกมาได้เลยว่าเบียร์ด่าลูกค้าคงไหน
แต่ว่ามันมีข่าวที่เบียร์เคยจะตบกับลูกค้าไม่ใช่หรอที่มาเดินผ่านร้านไป
ก็ลูกค้ามันกวนส้นตีนเบียร์ก่อนล่ะ
เออมันกวนส้นตีนยังไง
ให้เบียร์เนี่ยเนี่ยต้องฟังเหตุผลจากเบียร์
อ้าวมันกวนส้นตีนยังไง
เบียร์ถามให้หนูนะว่าเบียร์เรียกลูกค้าเนี่ยนะเวลาปัจจริตที่เบียร์เรียกลูกค้าเนี่ยเบียร์บอกว่าลูกค้าคะเดินแวะก่อนได้นะคะนู่นนั่นนี่ และจะบอกให้ฟังนะว่าเหตุผลเดี๋ยวเหตุการณ์หลังจากนี้เป็นยังไง
เออ
อีคนคนนี้ก่อนหน้านี้ ที่มันโผล่มาเข้ามาตลาดเนี่ยมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับเจ๊เบียร์เบียร์ก็จะเรียกลูกค้า ปกติเลยที่ แล้วบอกลูกค้าจ๋าเดินผ่านแล้วสามสิบรอบรอบสามสี่สิบเอ็ดแวะร้านแม่ค้าบ้างนะคะ
อืม
สักพักทำไม ฉันจะฉันจะแวะไม่แวะมันเรื่องของฉันที่นี่มันสาธารณะมึงเป็นอะไรอีดอก ผัวมึงไม่เยเหรอ
อืม
ผัวมึงไม่เยเหรอ
อืม
กูพูดกูพูดไม่ดีตรงไหนกูถามว่ากูพูดพูดเล่น คือมึงไม่โดนเยมาหรือไงมึงมาถึงวีนใส่กูแล้วเบียร์ก็บอกลูกค้าเป็นอะไรคะลูกค้าเครียดอะไรมาหรือเปล่า
เออก็จริงๆถ้าฟังจากเบียร์ไปเนี่ยคือเบียร์ก็เหมือนกับทักทายพูดเล่นกันใช่
ถึง ใช่ แล้วมันก็ด่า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 ปุ๊บเบียร์ก็บอกอีดอกถ้าเป็นสมัยก่อนกูจะตบให้สลบเลย
เบียร์พูดอย่างนี้ได้เหรอ
เบียร์พูดเบียร์พูดในไลฟ์สดแล้วคือพูดกับพูดกับประกบประกบยังจะไฟให้เบียร์เลยเบียร์บอกไม่ต้องประกบ ปล่อยมันไปแล้วคือมันนั่งกินยำหน้าร้านแล้วมันขยับตีนอย่างเงี้ยขอโทษนะครับทุกคนขยับตีนอย่างเงี้ย เบียร์นี่นับหนึ่งถึงหนึ่งล้านแย่แล้วเพราะอะไรกูเป็นแม่ค้าอยู่ถ้ากูไม่ได้เป็นแม่ค้ากูจะสอยกระชากตีหน้าแม่งเลยเบียร์บอกงั้นกูนี่นับหนึ่งถึงหนึ่งล้านทุกคนไม่เข้าใจเบียร์เบียร์ไม่เคยด่าลูกค้าถ้าเบียร์ด่าลูกค้า วันที่เบียร์ขายยำอีเวนต์สองที่ทำไมเบียร์มีความสุขมากคนเข้ามาหาเบียร์เบียร์ไม่เคยด่าลูกค้านะเขาเอาเงินมาให้เบียร์แต่อีดอกนี่ไม่ได้เอาเงินมาให้กูอะแต่คนทั้งตีนกูอะ
อืม
อ่าต้องทำต้องฟังเหตุและฟังผลเบียร์ไม่ได้ด่าว่าจะเดินอะไรในนักหนาค่ะอีดอกอ่ะอันนั้นคือเบียร์ด่าถูกไหม
อืมถูก
เบียร์ว่าจะเดินอะไรในนักหนาค่ะอีดอกซื้อก็ไม่ซื้อเออนั่นมึงด่ากูไม่ได้เลยโซเชียลมึงถล่มด่ากูได้เลยมึงฝังกลบกูได้เลยแต่นี่กูแค่บอกว่าลูกค้าจ๋าแวะก่อนได้จ้าเดินผ่านสามสิบรอบแล้วสามสิบเอ็ดรอบที่สามสิบเอ็ดแวะมาร้านแม่ค้าบ้างนะคะ
ก็ดูน่ารักนะ
ก็แค่เนี้ยอีดอกแล้วมึงเป็นอะไรผัวมึงไม่เยผัวมึงไม่เอาหรือไงมาลงที่กู แล้ววันนั้นหนูก็กินลีโอไปสองขวดแล้วไง
กำลังเมาได้ที่อยู่
กูกำลังเริ่มแล้วกูพร้อมแล้ว
เออ
กูพร้อมกระชากแล้วเลยก็เลยเออทั้งแม่งมันผ่านไปถ้าเกิดเขาเป็นอีเบียสมัยก่อนมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเดินประมาณยี่สิบแปดรอบแล้วลูกค้าไม่แวะแล้วนะคะนี่
เดินสักห้าสิบรอบได้ไหม
เอารอถึงรอบที่หกสิบอ่ะพอรอบที่หกรอบที่หกสิบได้ไหม ได้ป่ะ
เป็นที่สาธารณะหรือว่าที่คุณเอง เป็นที่สาธารณะหรือเป็นที่คุณเองเดินไม่ได้เดินได้ไหม เดินได้ไหมหกสิบรอบห้าสิบรอบ
ถ้าไปกดใครมาคะ
ไม่ได้โกรธค่ะเห็นคุณขาวก็บอก
แสดงว่าลูกค้าต้องมีเหมือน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 กดใครมาแล้วมาลงกับแม่ค้าหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าค่ะ
ฉันดูออกกันเนี่ย ฉันดูออก ฉันดูออกคนแบบนี้ ฉันดูออกคนแบบนี้ จริงๆเบียร์ไม่ได้ด่าลูกค้า
แต่วันนั้นตลาดเขาจะไล่เธอออกจาก
ไล่ออกแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตลาดแล้วเขาทำให้ชื่อเสียงเขาเสื่อมเสีย
เอาแล้วเบียร์ไม่บอกบอกเหรอว่ามันไม่ใช่มาเกิดขึ้นมาจากเบียร์ หรือไม่แคร์ไล่ก็ไล่
ไม่แคร์ไม่แคร์ไล่ก็ไล่ค่ะเพราะถ้าคนไม่ฟังเหตุผลแล้วก็ไม่ไม่ถ้าไม่ฟังเหตุผลไม่นึกถึงความดีที่เบียร์ทำเรียกลูกค้ามาให้ตลาดก็ เชิญเบียร์ออกเองได้ไม่เป็นไร
มันมีอยู่คลิปหนึ่งให้ผู้ชมดูคลิปนี้นะครับ
ไปไหนลูกไปไหนครับ กินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เบียร์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่าเอาไหมเอาเปล่าพี่เบียร์ไม่คิดตังค์เอาไหมลูกเออช่างพ่อมเถอะ
ไปแซว น้องเขา
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่า พ่อมึง ใช่
อ๋อ น้องกินยำไม่ลูกกินยำไม่ลูกมันก็เป็นแบบสาชาวบ้านไงพี่
อืม เล่ามา
<laughs> หนูไอ้นี่ หนูน่ะมันจะมีเด็กคนหนึ่งมันมันตอนนั้นเราขายยำอยู่ในหมู่บ้านเลยสักอย่างมันก็เป็นเด็กที่รู้จักกันแบบวิ่งกันอยู่ในซอยหมู่บ้านใช่ไหมล่ะหนูก็เรียกน้องไปไหนลูกไอเด็กคนนั้นบอกไปแถวนี้ครับเหมือนไปตามทางแล้วกินยำไม่ลูกกินยำไม่ลูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้ยำไม่ลูกมันบอกไม่เอาครับเลยบอกเออช่างพ่อมึงเถอะคือแบบเราก็รู้เรารู้จักกัน
อ๋อรู้จักกัน อ๋อล้อเล่น
เราล้อเล่นกัน
อ๋อไม่ใช่เด็กที่ไหนที่ไม่รู้จักอันอันนี้ถ้าบอกรู้จักกันพี่โอเคนะ
พี่ถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเบียร์ด่าลูกค้าป่านนี้เบียร์โดนคนตีไปแล้ว
เออมันก็อาจจะโดนกัน
หนูไม่เคยโดนตีหนูไม่เคยโดนที่แบบว่ามาตีเพราะว่าเบียร์ไปด่าลูกค้านะ เห็นไหมถ้าเบียร์ด่าเด็กคนนั้นช่างพ่อมเถอะป่านนี้มัน เบียร์บอกเออช่างพ่อมเถอะกูทำให้มึงกินฟรีแล้วมึงยังไม่กินก็ช่างพ่อมเถอะ
เออถ้าด่าไปป่านนี้พ่อมันคงมาแหละ
เออก็บอกให้เขาให้อยู่แล้วเข้าใจกับโลกใบนี้อยู่แล้วเข้าใจเจ๊เบียร์ว่าบางทีเจ๊เบียร์ไม่ได้ปากหมาไม่ได้อะไรอย่างนี้หรอกคือเบียร์เจ๊เบียร์เป็นคนใจดีแต่หาจะบอกให้เจ๊เบียร์ใจดีถ้าเบียร์ไม่ ถ้าเบียร์เป็นคนขี้งกก็รู้มากก็แบบอย่างนี้ป่านนี้เจ๊เบียร์รวยที่หายหมดแล้วเป็นคนใจดีเกินไง
อืม ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องต้องให้เบียร์พูดกันตรงนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับที่บอกว่าเบียร์สกปรกอะ
แบบไหนอ่ะ
ที่บอกว่าเรื่องล้างจานอะ
โอ้ยอันนั้นมันผ่านมาแล้วถามว่าจานอ่ะทุกคนถามไอในส่วนผิดของเราคือตอนนั้นอ่ะเบียร์อยากตอนที่เบียร์ขายยำใช่ไหม
เออ
เบียร์จะให้เขาทำซิงค์ให้ล้างให้เบียร์แต่วันนั้นอ่ะซิงค์มันมาไม่ทันจริงๆอ่ะเบียร์ทำขายของอ่ะเบียร์ต้องการที่จะมีซิงค์แต่ซิงค์มันไม่ทันถ้าทำไงอ่ะก็ต้องมีกระมังล้างจานถามหน่อยเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวมึงเห็นกระมังที่เขาล้างกันทำไมมึงไม่อืมคำหยาบจะออกมึงไม่แหกหลีไม่แหกหลีทำไมดูกันทำไมอะไรเป็นกูเนี่ยผิดเสมอเลยอะไรเนี่ยเป็นเจ๊เบียร์ไม่ต้องห่วงเลยผิดแม่นทุกอย่างถ้าเป็นเจ๊เบียร์น่ะถ้าเป็นเจ๊เบียร์น่ะผิดทุกอย่างไม่เคยถูก
เบียร์เบียร์กำลังจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาก็สกปรกเหมือนเบียร์เหรอ
มันไม่ได้สกปรกพี่เราใช้คำพูดผิด ถามหน่อยล้างน้ำมันสกปรกตรงไหนวะ
แต่น้ำมันไม่ได้เปลี่ยนไง
น้ำเพิ่งเปลี่ยน
น้ำเพิ่งเปลี่ยน
น้ำเพิ่งเปลี่ยนมันมีสองน้ำและจุ่มเงี้ยจุ่มปุ๊บแล้วก็ไปจุ่มน้ำเปล่าเนี่ย ถามว่ามันสกสกปรกแค่ไหนวะเราลองไปดูหลายๆร้านดิอ่ะถามว่าถ้าตรงนั้นเบียร์ผิดตรงนั้นสกปรกสกปรกเบียร์ขอโทษแต่ถามมึงลองไปดูที่อื่นสิ ยิ่งกว่านี้ไหม
แต่ว่านั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เบียร์เนี่ยขายของแย่ลง
บางทีคนน่ะโจมตีเราเกินไป คนโจมตีเกินไปคนน่ะมันจะมองอะไรถ้าเรามองเป็นอคติเกินไปน่ะ คนเกลียดเบียร์ต่อให้เบียร์ เหมือนเหมือนจะย้อนไปที่คำพูดว่าถ้าคนรักเราอ่ะเราทำพลาดนิดเดียว คนก็ยังรักแต่อันนี้คนเกลียดเราอ่ะแค่นิดเดียวน่ะ กลายเป็นฝั่งกบเลยเลยนะ
ก็แสดงว่าตอนนั้นเนี่ย มีคนไม่ชอบเบียร์เยอะมาก
ถูกคนไม่ชอบไปเยอะมากเพราะมึงไม่ได้สัมผัสอะไรกูมึงไม่ได้อะไรกับกูนี่คือมึงมองแต่กล้องมึงมองจากนั้นมึงก็ตัดสินกูแล้วไง
แล้วเบียร์รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเบียร์เบียร์รู้ไหมเหตุ
ไม่สามารถรู้ได้
เบียร์พอเดาได้ไหมว่ามันมีที่มามาจากไหน
ไม่ทราบ เพราะเบียร์ไม่เคยถามเขาและเขาก็ไม่เคยมาถามเบียร์อยากถามอยากเรียกเรียกทุกคนแล้วมานั่งค่ะว่าคุณไม่ชอบฉันเพราะอะไรคุณไม่ชอบฉันเพราะอะไรบางคนไม่ชอบจากปากคนอื่นไม่ชอบเพราะดูคลิปไม่ชอบเพราะฟังต่อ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 กันมามันมีหลายคนเพราะฉะนั้นแล้วเบียร์ไม่ใส่ใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอจบแค่นั้นเอง เหนื่อยมันมานั่งอธิบายอีดอกทีละคน กูเป็นยังไงฮะกูเป็นยังไงโอ้ตายห่าพอดี
แต่เบียร์ก็จะยืนยันใช่ไหมว่าเบียร์เนี่ยถ้าเป็นเบียร์เป็นแม่ค้าเบียร์ไม่ได้สกปรกเหมือนที่คนอื่น
ไม่ได้สกปรกค่ะไม่ได้สกปรก เดี๋ยวรอให้เจ๊เบียร์มาเปิดขายยำรอบนี้ก่อนแล้วจะรู้เองแล้วมึงแหกหลีหูมาดูนะว่ากูจะขายสกปรกหรือเปล่า
นี่เราคุยกับคุณเบียร์นอกรอบนะเราอยากกินคุณเบียร์เราอยากกินรสชาติอย่างของคุณเบียร์เนี่ยแล้วอยากให้คุณเบียร์เนี่ยมาเปิดร้านที่กรุงเทพเราจะได้ไปอุดหนุนได้แต่เรามาคุยกับคุณเบียร์ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเบียร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมมียูสุคอลลาเจนนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าข้อกระดูกนะครับเดินเหินไม่ค่อยสะดวกก็ทำยูสุคอลลาเจนเป็นรสน้ำส้มนะครับผสมผงส้มมียูสุแล้วก็ที่สำคัญมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจน type two นะครับสำหรับเรื่องของกระดูกและเรื่องของผิวพรรณเจอกันใหม่ในรายการสู้หรือถอยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปเส้นทางธรรมชาตินะคะเดินทางสักหนึ่งชั่วโมงเดินทางตั้งแต่ประมาณสามทุ่มไปถึงตีสี่แล้วไปนอนหลบกระสุนน่ะ
เออเออ
ไปนอนหลบกระสุนอ่ะมันคือเรื่องจริงมากท่านถามตัวเองว่านี่คือเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย